Life Space เนี่ยเป็นการจัดพื้นที่ห้องสมุดแนวใหม่นะคะที่ยังไม่เคยมีที่ไหนจัดอยู่ เราก็เป็นที่แรกในการจัด ซึ่งแนวคิดในการจัดเนี่ยก็มาจากงานวิจัยของบุคลากรหอสมุดเอง โดยบรรณารักษ์แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ เพื่อว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ห้องสมุดเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้ งานสำหรับผู้ผู้บริการยุคใหม่ได้ที่ความต้องการและพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างมากรวมทั้งเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลค่ะก็เลยเกิดเป็นพื้นที่ Life Space ขึ้นมา ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของหอสมุดที่เราจะเป็น Library of Life ห้องสมุดเพื่อชีวิตนะคะ ซึ่งการจัดพื้นที่ตามแนว Life Space เนี่ยก็แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ โซนใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง ก็คือคือพื้นที่ของ Co-working Space นะคะ พื้นที่ที่ สอง ก็คือ Learning Space พื้นที่ที่ สาม Inspirative Space และพื้นที่ที่ สี่ ก็คือ Performative Space ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าในการบริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็มองภาพใหญ่ นั้น ทิศทางที่มหาวิทยาลัยควรจะไปในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ human behavior นะคะหรือพัฒนากำลังคนในรูปแบบต่างๆ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็เอาแนวคิดนั้นมาใช้ในการสร้างหลักสูตรแล้วก็พัฒนาแนวคิดการปฏิบัติต่างๆให้สอดคล้องกับกรอบใหญ่ที่มหาวิทยาลัยประสงค์อยากที่จะเผชิญ ความดีงามในจุดตรงนั้นห้องสมุดธรรมศาสตร์นั้นเนี่ยเป็นห้องสมุดที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวทันโลกแล้วก็ นักศึกษาที่มาใช้บริการศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ยังพึ่งหวังห้องสมุดแห่งนี้นั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาห้องสมุดในเรื่องของการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีต่างๆที่มันสอดรับแล้วก็คนเข้ามาในห้องสมุดแล้วก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสุขได้ทั้งจินตนาการและอาจารย์ลองเล่าซิว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรเมื่อเรามีห้องสมุดใหม่ที่ สามารถตอบโจทย์ตามที่เราคิดว่าประชาชนมุ่งหวังเช่นนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็เรียนเสริมตามที่ท่านอธิการได้ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะคะว่าเราเป็นพื้นที่ที่นอกจากความเป็นห้องสมุดเดิมของเราก็ยังมีอยู่คือให้บริการทรัพยากรสารสนเทศนะคะเรื่องของเทคเข้าถึงความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ยังยังยังเต็มที่แล้วก็น่าจะเป็นผู้นำทางด้านห้องสมุดของประเทศไทยอยู่แล้วในเรื่องการเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศของเรานะคะนอกจากนั้นการจัดพื้นที่ Life Space ของเราเนี่ยก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการใช้ชีวิตทุกช่วงวัยด้วยอย่างเช่นโซนของ Inspirative Space นะคะก็จะมีทั้งเรื่องของ Wellness ทั้งเรื่องของ Cat Therapy นะหอสมุดเราก็มีแมวประจำหอสมุดเรานะคะซึ่งเอามาบำบัดนักศึกษานักศึกษาก็จะอ่านหนังสือเครียดๆหรือผู้มาใช้บริการก็จะมาเล่นกับแมวได้ซึ่งเป็นห้องสมุดแรกของประเทศไทยที่ดำเนินการแนวในแนวทางนี้นะคะ นอกจากนั้นพื้นที่ performative space ของเราเราก็อยากจะให้มันเป็นพื้นที่นอกจากจะ มีการใช้อุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ แล้วเราจะเป็น Innovation Bridge นะคะ เป็นเหมือนสะพานเชื่อม งานวิจัยนวัตกรรมของภายในมหาวิทยาลัยสู่ภายนอกให้เกิดการต่อยอดเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริงนะคะ เราก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกอย่างเช่นสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เพื่อให้เราเป็น Thailand Cluster Platform แห่งแรกของประเทศไทยที่ผู้ประกอบการทั่วประเทศสามารถเข้ามาใช้ฐานข้อมูล ศึกษาด้านการจะทำธุรกิจขยายธุรกิจเนี่ยก็มาใช้ฐานข้อมูลของมหาลัยธรรมศาสตร์ได้ค่ะ